กราบสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในรายการแมปแปลกๆใน Roblox กันอีกเช่นเคย ก็ผมไปเจอแมปนี้มานะ เป็นแมปคล้ายๆ แบบเป็นนั่งรางรถไฟแล้วแสงอะไรวะเนี่ยแสบตาโอ้โห แล้วจะนั่งรถไฟไปได้ไหมเนี่ยโอ้โหบินบินบินเอาบินบิน Among Us มาไงวะ เออ Among Us ฮะ เอาโอ้โหรถลอยได้โคตรเยี่ยมเลย แล้วหัวใครหมุนวะเนี่ย เออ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 ติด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  ออกเอ้ยติดติดเออ เอ้ย ขึ้นดิขึ้นดิ เอ้ยหมุนหมุนหมุน เอ้ยอย่าอย่า ไหนวะ เอาเออ มา เอ้ยไม่ใช่อินทีเฟน ไปนั่งรถ ไปเอ้ยหมุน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 เอ้ย หัวใครวะ หัว NPC มันหมุนจะไปได้ ของใครวะ ไม่ใช่กดตรงนั้น กด สีเขียวดิเออ อันนี้คันพ่วงไป มันแสงอะไรนักหนาวเนี่ย เออ โอ้ยชาตินี้จะไปได้ไหม หัวร้อนละ คำเตือนนะครับใครจะเล่นแบบนี้นะครับลดแสงก่อนนะครับก็ เห็นนั่นแหละครับตามนั้นแหละ พิมพ์ด่ามัน ไว้เร็วๆเออหัว NPC ออกแล้วไปไปไปแล้วไอ้ แสงอย่ามาบังเพื่อนอย่ามาบังเออเอ้ย อะไรจะเชื่อจริงๆ เนี่ยมันแสงสว่างเพื่อนไม่ชอบมากวนอ่ะ เออลงสักทีอย่าเข้ามาในหัว NPC ไม่ทันแล้วครับวัยรุ่น เอาไหมเอาไหม อย่าเข้าไปใกล้หัว NPC นะ หัว NPC ออกไป เพื่อนอย่ามาค้างตรงนี้ดิ เออ โอ้นั่นนั่นไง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 ไปแล้วไปเออ เลยจะเชื่อกับแบบนี้จริงๆ ขึ้นได้แล้วนะครับ ก็ตามเพื่อนไป ก่อนที่หัว NPC มันจะเข้า ไปดิเพื่อน คันใหม่ก็ได้วะ เพื่อน เออ เพื่อนจะนั่งคันนั้นก็นั่งนะ เราจะนั่งคันนี้กับเพื่อน ไปเพื่อนไปกัน วิทางหวังว่าข้างหน้าคงไม่มีอะไรติดนะ โอเค ค่อยยังชั่วไม่มีอะไรติด ไป เอาเพื่อนหาย อย่าสะดุดนะ อย่าสะดุดนะ เพื่อน ไป map ต่อไป ก็สำหรับ map ต่อไปนะฮะ ก็เป็น map คล้ายๆแบบ map Paw Patrol ติดคุกนะฮะ <laughs> ชื่อ map โคตรแปลก ก็ตามสภาพที่เห็นนะฮะ เขาก็ไม่ได้ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่าเขาไปทำอะไรผิดถึงได้ติดคุกนะฮะ แล้วดูหน้าเชดสิ <laughs> สกายมาเชล โอ้โห โคตรแปลกแต่ละคน โอ้โห ดูหน้าล็อกกี้ อะไรวะข้างหลัง ดูไรเดอร์โคตรหนุ่ม โอ้โห ติดคุกของแท้ไม่มีส้วมด้วย โอ้ไปนั่งส้วมทำไมออก โอเค ค้างไว้อย่างนี้นี่แหละ ไป map ต่อไปครับทุกคน map อันนี้เป็น map สุดท้ายนะฮะสำหรับ EP นี้ก็เป็นคล้ายๆ map เมือง Adventure Bay นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นลิฟต์เลยแต่เขาทำไม่ได้ ไปลงปัง วีตูม เฮ้ย มีรถให้ซื้อด้วย ซื้อของล็อกกี้มาเลย จะดูดิ จะแวนไหมวะไหนดูดิ โอ้โห โคตรโคตรเร็ว วัน โคตรเร็ว โคตรเร็ว มีเพื่อนด้วย มีเพื่อนด้วย ชน ชนแม่งตูม ไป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 ข้ามสะพานพังนู้นกัน ไปไปไปขับไป เฮ้ย เกือบตกน้ำ ดีนะมันมี barrier ล่องหนน่ะ ถ้าเกิดไม่มีตกไปตั้งนานละ ไปไปไปเฮ้ย ถอยถอยถอยไปจะเลี้ยว จะเลี้ยวเออแบตจะหมด ไปดีศาลากลางของเมือง Adventure Bay ขับไปชนแม่งเลย <laughs> ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ